นันทิวัฒน์ข้องใจ สุ้มเสียงผู้นำเปลี่ยนไป โลกดัดจริตช่างห่วงใยเขมรเสียจริง คงกลัวฮุนเซนไปไม่รอด นายนันทิวัฒน์สามารถ อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ โพสต์ข้อความว่า จะจบยังไง ความขัดแย้งกับเขมรจะจบหรือยัง จะมีรอบสองเมื่อไหร่ โลกจะว่าไง ถ้ารอบใหม่จะทำให้ฮุนตกกระป๋อง แต่ที่น่าแปลกใจคือ สุ้มเสียงผู้นำเปลี่ยนไป ก่อนหน้านี้เซนเดียวก็ไม่ยอมเสียให้ใคร เหมือนจะไฟเขียวให้ทหาร รบเป็นรบ แต่ล่าสุดจะทำอะไรต้องคำนึงถึงมนุษยธรรม เหมือนอย่าใช้กำลังผลักดันไล่คนเขมร ไม่ใช้กำลังไม่รุนแรงจะเอาแผ่นดินคืนยังไง พูดจาดีๆ ขอร้องชาติหน้าก็ไม่ได้แผ่นดินคืน มีอะไรกุ๊กกิ๊กมากกว่าที่คนไทยรู้หรือเปล่า บางทีก็รำคาญ โลกที่ดัดจริตทำตัวมีคุณธรรม รักสันติภาพ แต่ส่งความตายไปคนอื่นที่แข็งข้อ มีข่าวลือว่าผู้นำโลกสั่งไทยไม่ให้ใช้กำลังกับเขมร เพื่อนข้างบ้านติดต่อไทย อย่าสร้างความตึงเครียด เน้นย้ำสันติภาพและไม่แทรกแซงทางทหาร โลกช่างห่วงใยเขมรเสียจริง คงกลัวฮุนไปไม่รอด ประเทศที่เป็นแหล่งรวมคนเทาๆ แหล่งฟอกเงินแคมโบเดีย ถูกสหรัฐแบนไม่ให้ทำธุรกรรม เศรษฐกิจกำลังจะล้ม โรงงานปิด คนตกงาน ความไม่พอใจของคนเขมรเพิ่มสูงขึ้น ฮุนเซนจะรักษาเก้าอี้ไว้ได้นานแค่ไหน ไม่มีราคาในระนิงโลก แต่กลับไม่อยากให้ล้ม